สวัสดีครับ ผมนายกมลทรัพย์ทรัพย์มีมานำเสนอความก้าวหน้าโครงงานการสร้างทฤษฎีจากแบบจำลองสำหรับปรากฏการณ์มิราจแบบ superior และปรากฏการณ์มิราจแบบฟาตามอร์กานาครับผม เอ่อเป้าหมายของโครงงานเนี่ยเพื่อสร้างสมการที่สามารถบรรยายปรากฏการณ์ทั้งสองในแบบจำลองได้และอธิบายความแตกต่างระหว่างปรากฏการณ์ทั้งสองได้นะครับ ปรากฏการณ์มิราจแบบ superior เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเหนือแนวขอบฟ้านะครับ จะเกิดจากปรากฏการณ์ temperature inversion นะครับ จะเห็นได้ดังภาพว่าวัตถุเนี่ยจะมีลักษณะเสมือนมีกระจกเงาสะท้อนอยู่เหนือหัวมันนะครับ ส่วนฟาตามอร์กาน่าเนี่ยจะคล้ายคลึงกับการเกิดแบบ superior แต่ว่าเอ่อจะมีลักษณะหัวตั้งนะครับ หรือจะเห็นหัวตั้ง สลับกับหัวกลับก็ได้นะครับผม ซึ่งปรากฏการณ์ทั้งสองเนี่ยเกิดจากปรากฏการณ์ temperature inversion เหมือนกันนะครับ เอ่อทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับเอ่อก็คือถ้าเราใช้ความเข้มข้นของน้ำตาลซูโครสที่แตกต่างกันเนี่ยจะทำให้เกิดค่าดัชนีของแสงที่แตกต่างกันนะครับ เอ่อ complex conjugate roots of auxiliary equation นะครับ ถ้าเรามีสมการอนุพันธ์ที่มีคำตอบเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับ จะได้คำตอบแบบนี้นะครับ ครับผมกฎของสเนลครับ มุมตกมุมที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้ และยังสามารถแยกแยะสีได้ในมุมเงยเนี่ยจะเป็น สามสิบ องศา แล้วก็ สี่สิบ องศาในมุมก้มนะครับผม แล้วเรากำหนดให้ข้อมูลให้มุมทั้งสองเนี่ยเป็นมุมที่สามารถแยกแยะปรากฏการณ์ได้นะครับ สมมติฐานนะครับ พื้นฐานนะครับการเกิดปรากฏการณ์ทั้งสองแบบคือ temperature inversion นะครับ จึงจะนำมาสร้างแบบจำลองให้มีชั้นดัชนีของแสงคล้ายกับปรากฏการณ์นั้นนะครับ แล้วก็จะทำการทดลองโดยสนใจปัจจัยอย่างนี้นะครับ ก็คือ มุมที่แสงตกกระทบ ตำแหน่งที่แสงตกกระทบ การเกิดปรากฏการณ์ที่มุมตกกระทบเท่ากับศูนย์องศา และจะสามารถอธิบายเส้นแสงด้วยสมการทางคณิตศาสตร์ได้นะครับ การออกแบบแบบจำลองนะครับ จะทำจากอะคริลิกใส ยาว เก้าสิบ เซนติเมตร สูง สี่สิบห้า เซนติเมตร กว้าง ห้า เซนติเมตร ใส่สารละลายน้ำตาลซูโครสชั้นละ สอง เซนติเมตร ที่มีความข้นแตกต่างกันจำนวน สิบสี่ ชั้น รวม ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ <coughs> การกำหนดตัวแปรเป็นดังภาพเลยนะครับ วิธีการเตรียมแบบจำลองเนี่ยสารสารละลายน้ำตาลซูโครสมาตรฐานเนี่ยคือน้ำเดือด หนึ่ง กิโลกรัมกับสารละกับน้ำตาลซูโครส สอง กิโลกรัมนะครับเอ่อแล้วก็จะทำการเจือจางโดยการเติมน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตรต่อต่อสารละลายมาตรฐาน หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆจนได้ทั้งหมด สิบสี่ ชั้นนะครับ การทดลองมีทั้งหมด สี่ การทดลองนะครับ ครับผมอุปกรณ์ดังภาพเลยครับ ผลการทดลองที่หนึ่งนะครับ เราพบว่าสามารถสร้างฟังก์ชันของดัชนีของแสงได้ดังภาพนะครับ ผลการทดลองการทดลองที่สองครับ ผลการทดลองการทดลองที่สามครับ ผลการทดลองการทดลองที่สี่ ครับผมเราพัฒนาสมการจากกฎของสเนลมาจนได้สมการที่สามารถบรรยายฟังก์ชันของเส้นแสงในแบบจำลองได้ดังดังภาพนะครับผม แล้วก็เมื่อเราเปลี่ยน initial condition เป็นมุมตกกระทบเท่ากับศูนย์องศาเนี่ยก็สามารถสร้างสมการบรรยายความยาวของเส้นแสงได้นะครับ ครับผมเราสามารถสรุปว่าสมการที่ได้กับผลการทดลองเนี่ยมีความสอดคล้องกันนะครับ และก็มีการวัดผลเพื่อตรวจสอบสมการและผลการทดลองนะครับ ครับผมสามารถแยกแยะปรากฏการณ์ได้ทั้งหมด สี่ วิธีครับ ขอบคุณครับ